ต้มไข่แบบนี้แกะเปลือกไข่ออกง่ายมาก เปลือกมีความบาง นิ่ม ไข่ขาวไม่ติดเปลือก ได้ไข่สวยทุกฟองเลยค่ะ ใครที่ต้มไข่แล้วแกะไม่สวย เมื่อดูคลิปนี้จบแล้ว คุณจะแกะเปลือกไข่ง่ายขึ้นทันที และได้ไข่สวยทุกฟองเลยนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มทำจะมาเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะคะว่าการต้มไข่ตามคลิป เวลาแกะ แกะเปลือกไข่ออกง่ายมาก ไข่ขาวก็ไม่ติดเปลือกด้วย แต่วิธีการต้มแบบเดิมๆ หากเจอไข่ไม่สด เวลาแกะออกไข่ขาวก็มักจะติดเปลือกแบบนี้ทำให้เวลาแกะเสร็จแล้วดูไม่น่าทานเลย และไข่ที่นำมาใช้ต้มในวันนี้ ก็เป็นไข่แผงเดียวกันทั้งหมดนะคะ เมื่อเราเห็นความแตกต่างแล้ว เราก็ไปเริ่มทำพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Jayhiw ก็มีวิธีการต้มไข่ให้แกะเปลือกออกง่ายๆ ได้ไข่สวยๆ ดูน่าทานมาฝากกันค่ะ ไข่นี้เดี๋ยว Jayhiw จะแยกเป็น 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือการต้มตามคลิป และส่วนที่ 2 ก็คือการต้มแบบวิธีเดิมๆ เรามาทำส่วนแรกกันก่อนค่ะ อันดับแรก Jayhiw ก็จะนำไข่ไก่ที่ซื้อมาจากตลาดมาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เพราะบางทีอาจจะมีมูลไก่ ขี้ไก่ติดอยู่ตามเปลือกไข่ค่ะ หากเราไม่ล้างไม่ทำความสะอาด และนำไปต้มเลย บางทีมูลไก่หรือว่าขี้ไก่ก็จะอยู่ในน้ำที่เราต้ม หากว่าเวลาเราต้มไข่แล้วเปลือกไข่แตก น้ำที่มีมูลไก่เหล่านี้ ก็จะเข้าไปอยู่ในไข่ค่ะ เวลากินก็อาจจะท้องเสียได้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆล้างไข่ตามวิธีที่ตัวเองถนัดเลยค่ะ ของ Jayhiw เวลาล้างก็จะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปนิดนึงผสมกับเกลือค่ะ แล้วก็ถูๆไข่แบบนี้ให้มูลไก่ขี้ไก่ออกมาค่ะ จากนั้นก็ล้างน้ำเปล่าออกให้สะอาดอีกครั้ง และขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำวิธีสำคัญกันแล้วนะคะ ที่จะทำให้เปลือกไข่ของเรามีความบาง และก็แกะง่ายค่ะ ก็นำไข่ไก่ที่เราล้างน้ำสะอาดดีแล้ว ใส่เลยค่ะ แล้วก็เปิดน้ำลงไปด้วยนะคะ เปิดน้ำให้ท่วมไข่แบบนี้ค่ะ แล้วก็นำน้ำส้มสายชู ใส่ลงไปนิดนึง ตามนี้เลย แล้วก็คนให้ทั่วนิดนึงค่ะ ให้น้ำส้มสายชูกับน้ำผสมเข้ากันดี จากนั้นก็พักทิ้งเอาไว้ก่อนค่ะ ระหว่างที่เราพักทิ้งเอาไว้ เราก็จะไปต้มน้ำกันเลย ใส่เกลือเล็กน้อยลงไปในน้ำที่เราจะใช้ต้มไข่ จากนั้นก็ละลายเกลือ แล้วรอให้น้ำเดือดมีฟองอากาศขึ้นมาเล็กๆ เหมือนในรูปค่ะ แล้วก็นำไข่ลงมาใส่ได้เลย ระยะเวลาที่เราพักไข่เอาไว้นั้นก็ประมาณ 2-3 นาทีเองค่ะ นำไข่ลงไปใส่ให้หมดเลยนะคะ ก่อนที่จะนำไข่ลงมาต้ม ก็ล้างน้ำเปล่าออกสักหนึ่งรอบก่อนค่ะ จากนั้นก็ต้มไข่ไปเรื่อยๆ รอจนไข่สุกค่ะ ของเจ๊หิวก็จะใช้เวลาในการต้มอยู่ที่ 8 นาทีนะคะ และไข่2ฟองนี้เจ๊หิวก็จะแยกเอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไปต้มวิธีแบบเดิมๆให้ดู วิธีแบบที่ไม่แช่น้ำส้มสายชู 2 นาทีอะค่ะ ตอนนี้ไข่ก็สุกดีแล้ว ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตักไข่ขึ้นมาเลย แล้วก็พักให้คลายร้อนก่อน ของเจ๊หิวก็จะตักขึ้นมาใส่ไว้ในน้ำแบบนี้นะคะ จะได้คลายร้อนเร็วๆค่ะ ใครจะนำไปล้างผ่านน้ำก็ได้ค่ะ ทำตามวิธีที่ตัวเองถนัดได้เลยนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาแกะไข่ดูกันค่ะว่าการต้มไข่แบบนี้ จะได้ไข่ที่แกะง่ายจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ขอพักไข่ให้คลายร้อนก่อนค่ะ ตอนนี้ไข่ก็คลายร้อนดีแล้ว เรามาเริ่มแกะเปลือกไข่กันเลย แกะเปลือกไข่ออกง่ายมากเลยค่ะ ไข่ขาวก็ไม่ติดเปลือกด้วยนะคะ พอเริ่มแกะเปลือกไข่ออกนิดนึงแบบนี้แล้วก็จับแหวกออกมาได้เลยค่ะ เปลือกไข่มีความบางนิ่ม แกะง่ายมากๆ ไข่ขาวก็ไม่ติดเปลือกด้วย เป็นยังไงบ้างคะ ได้ไข่สวยเต็มๆลูกแบบนี้ ดูน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูอีกนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าวิธีการแช่ด้วยน้ำส้มสายชู 2-3 นาทีนี้ เปลือกไข่บางแล้วก็แกะสวยทุกลูกค่ะ ไปดูลูกที่2กันเลย ว่าจะแกะง่ายอีกไหม แกะเปลือกไข่ออกนิดนึงแบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะแหวกเปลือกไข่กันเลยค่ะ แหวกออกมาเลยค่ะ เปลือกไข่ เห็นไหมคะ หลุดออกมาแบบนี้เลย เรามาแหวกตรงก้นเปลือกไข่กันบ้าง หลุดออกมาง่ายมากๆเลยค่ะ ได้ไข่เต็มลูกแบบนี้ ดูสวยงามมากค่ะ หากที่บ้านของใครมีไข่ที่ไม่สด ซื้อมานานแล้วเก็บไว้นาน ก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้กับไข่ที่ไม่สดได้นะคะ ก็จะช่วยให้เราแกะเปลือกไข่ได้ง่ายขึ้นค่ะ ไข่ที่ไม่สด หากเราต้มด้วยวิธีเดิมๆ ตอนแกะก็จะทำให้ไข่ขาวติดเปลือก เมื่อแกะออกมาแล้วก็ดูไม่สวย แล้วก็ไม่น่าทานเลย ก็สามารถนำวิธีในคลิปนี้ไปใช้ได้นะคะ ส่วนไข่อีก2ฟองที่เจ๊หิวแยกเอาไว้ในตอนต้น ตอนนี้ก็ต้มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูค่ะ ว่าใช้วิธีเดิมๆ ต้มไข่2ฟองนั้น ตอนแกะจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันค่ะ ไข่ฟองนี้ต้มโดยที่ไม่ใช่น้ำส้มสายชู 2-3 นาทีนะคะ จะสังเกตเห็นว่า เปลือกค่อนข้างแกะยากนิดนึงค่ะ แล้วก็ติดเปลือกด้วย ทั้งๆที่เป็นไข่ซื้อมาจากที่เดียวกันแผงเดียวกัน แต่เวลาแกะมีความแตกต่างกันชัดเจนมากค่ะ ไข่ติดเปลือก ดูไม่สวยเลย และเปลือกไข่ก็มีความแข็งๆหนาๆด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูอีกค่ะ เห็นไหมคะว่าติดเปลือกขึ้นมาแบบนี้ หากใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรักได้รู้วิธีการต้มไข่ให้แกะเปลือกออกง่ายๆ ได้ไข่สวยๆแบบนี้กันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยค่ะ และรอบหน้าเจ๊หิวจะมีสิ่งดีๆอะไรมาฝากอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย